เชียงใหม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นที่ปรึกษานายกอยู่ไม่นานไปหาเสียงให้พรรคอื่นสินั่น <laughs> แล้วคุยกันหน่อยเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องชาวอุดรธานีศักยภาพของอุดรธานีคือเรื่องของการท่องเที่ยวมีทั้งเรื่องธรรมะมีทั้งเรื่องธรรมชาติมีทั้งเรื่องวัฒนธรรมพ่อแม่พี่น้องรู้ไหมว่าการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งงบมาที่อุดรธานีกี่บาท ศูนย์บาทศักยภาพการท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นมาสูงบาทอ้าวไม่ใช่อาจจะไม่อยู่ที่กระทรวงไปอยู่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือเปล่าพิธาไปเช็คมาให้แล้วอยู่ที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ศูนย์บาทการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจไหมปีหนึ่งสองแสนกว่าล้านนะครับพ่อแม่พี่น้องสภาหอการค้าสภาอุดรธานีฟังไว้ไมซ์ในอุดรธานีนี่มาเป็นอันดับแปดของประเทศไทยปีหนึ่งทำรายได้เข้าประเทศกว่าสองแสนล้านมีงบไมซ์ส่งลงมาจากส่วนกลางกรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดสอง ล้านบาทจากสองแสนล้านเราเป็นอันดับแปดมีงบส่งมาให้เราจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดสอง ล้านบาทมันเป็นไปได้ยังไงหรือจะบอกว่าอุดรธานีเป้าหมายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์อีสานสองห้าสี่ สองห้าเจ็ดสี่คือศูนย์กลางโลจิสติกส์อีกหน่อยเราต้องเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าการเกษตรกรมกระทรวงคมนาคมให้งบประมาณมา หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทจาก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลงมาที่อุดรธานีอันนี้คือเหตุผลครับว่าจะให้เราไปถึงวิสัยทัศน์สองห้าเจ็ดสี่อีสานได้ต้องมีการเมืองดีมีปากท้องดีมีอนาคตการกระจายอำนาจออกและนี่ก็คือความตั้งใจของพรรคก้าวไกล เรียนพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ผม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับพี่น้องครับ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะรายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี ว่าการทำงานของพรรคก้าวไกลตอนนี้ เข้าฝักเป็นอย่างยิ่ง กำลังไล่กวดไล่กวดไล่กวดจะเป็นม้าตีนปลายและเผลอๆจะชนะการเลือกตั้งอุดรธานีทั้งจังหวัดครับพี่น้องครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีให้ความไว้วางใจพวกเรามาเป็นอันดับสอง กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนน แต่แล้วทำงานได้ไม่ถึงหนึ่งปี พวกเขาก็ยุบพรรคอดีตอนาคตใหม่ของพวกเรา แต่พวกเขาไม่รู้เลย ว่าตายสิบเกิดแสนครับพี่น้องครับ เขาอาจจะเด็ดดอกไม้ได้แต่เขาไม่สามารถหยุดฤดูใบไม้ผลิได้ครับพี่น้อง เขาไม่รู้เลยว่าที่เขาเหยียบย่ำลงไปคือเมล็ดพันธุ์ของประชาธิปไตยยิ่งเหยียบยิ่งจมเท่าไหร่ยิ่งเบ่งบานเท่านั้นครับพี่น้อง สิ่งที่เพื่อนของผมอาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุล ได้ทำไว้ให้พวกเรา เป็นคุณูปการอย่างยิ่งแห่งประชาธิปไตยไทยแล้วพี่น้องจะไม่สวดสวดให้เพื่อนหน่อยแล้วสวดสวดยาวๆให้เพื่อนหน่อยแล้ว ต่อมา มีเลือกตั้งท้องถิ่น พ่อแม่พี่น้องชาวอุดร ให้คะแนนเรามา หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนมากกว่าเดิมอีกครับพี่น้อง แล้วตอนนี้พี่น้องดูโพลที่ไหน พรรคก้าวไกล ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าตอนที่เป็นอดีตอนาคตใหม่แล้วครับพี่น้อง หรือจะดูไปที่การสนับสนุนของพี่น้องประชาชนผ่านการบริจาคภาษีหนึ่งหกสี่ ปีแรกพี่น้องประชาชนให้มาสิบสองล้าน ปีที่สองให้มายี่สิบเจ็ดล้าน ปีที่สามมีโควิดให้มาอีกสามสิบล้าน ปีล่าสุดได้สี่สิบเจ็ดล้านเป็นที่หนึ่งสี่ปีซ้อน แล้วอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องจะไม่ให้ผมในฐานะหัวหน้าพรรค ไม่ให้ผมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ไว้ใจมั่นใจได้ยังไงครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าวันที่สิบสี่พฤษภาพี่น้องจะไม่ลังเล กาพรรคก้าวไกลทั้งสองใบ เปลี่ยนแปลงอุดรธานีไปด้วยกันครับพี่น้องครับ แล้วใจความสำคัญในวันนี้ หลังจากที่ได้มาเพิ่งพบกัน เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา อยากจะใช้เวทีอุดรธานีแห่งนี้ ประกาศวิสัยทัศน์อีสาน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ให้พี่น้องอีสานหายเจ็บหายจนสักทีครับพี่น้อง ทำไมต้องเป็นวิสัยทัศน์อีสาน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อกี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลพูดไปแล้ว เราเปลี่ยนการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ถ้าบอก สองห้าเจ็ดห้า มันจะครบ หนึ่งร้อย ปี แล้วยังไม่พัฒนาเสียที เกรงใจอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ครับพี่น้อง ให้เป็นวิสัยทัศน์อีสานสองห้าเจ็ดสี่อีกหนึ่งอย่าง กลัวพ่อแม่พี่น้องจำไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสองสี่สองห้าเจ็ดสี่ คืออีสานสองศูนย์สามหนึ่งครับพี่น้อง เอ๊ะ พรรคอะไรได้หมายเลขสามสิบเอ็ดนะ พรรคอะไรได้เบอร์สามสิบเอ็ดนะ พรรคอะไรได้เบอร์สามสิบเอ็ดนะ อย่างนี้ถ้าอยากให้อีสานบ่เจ็บบ่จน อยู่ดีมีแหง ก็ต้องเลือกปีหมายเลขสามสิบเอ็ดเพื่อให้พี่น้องเจริญได้ภายในปีสองพันสามสิบเอ็ด พูดแบบนี้พูดแบบลอยๆไม่ได้จะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นผมตั้งใจมาชวนพี่น้องอีสานพี่น้องชาวอุดรธานีตั้งคำถาม เศรษฐกิจอีสานเศรษฐกิจอินโดจีน จะพัฒนาได้ คุณต้องหยุดวงจรรัฐประหารก่อนครับพี่น้อง เดือนพฤษภาคมที่จะมาถึงนี้เป็นบาดแผลของประวัติศาสตร์การเมืองไทยมานับครั้งไม่ถ้วน ย้อนหลังไปสามสิบเอ็ดปีที่แล้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พฤษภาธมิฬเกิดขึ้นในประเทศไทยพี่น้องประชาชนจำนวนมากออกมาต่อต้านรสชนะตอนนั้น มีคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บเป็นพันนั่นคือพฤษภาธมิฬเมื่อสองห้าสามห้า กลับตลปัดมาสองห้าห้าสามจากสามห้าเป็นห้าสามจากสามสิบเอ็ดปีที่แล้วเป็นสิบสามปีที่ผ่านมา มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนมากต้องเสียชีวิตที่ราชประสงค์เป็นพฤษภาเลือด พี่น้องอุดรธานีครับ เรามาเปลี่ยนวัฏจักร วงจรอุบาทแบบนี้ หยุดวงจรรัฐประหาร เปลี่ยนจากพฤษภาธมิฬ จากพฤษภาเลือด เป็นพฤษภาแห่งความหวังของพี่น้องชาวอุดรธานีและพี่น้องชาวอีสานได้บ่ได้ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเศรษฐกิจก็จะได้พัฒนา เศรษฐกิจที่ผมอยากจะพูดไม่ใช่เป็นคำยากไม่ใช่เป็นเศรษฐกิจของนักรบห้องแอร์ เป็นเศรษฐกิจติดดิน เป็นวิสัยทัศน์ที่ฟังแล้วบางทีคำมันใหญ่ฟังบ่ออกฟังบ่เข้าใจ เป้าหมายวิสัยทัศน์ของผมง่ายๆอีกไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานตื่นเช้ามาอยากจะหุงข้าวเหนียวอยากจะหุงข้าวเปิดน้ำก๊อกออกมามีน้ำประปาดื่มได้ พอตอนเช้าจะไปส่งลูกจะไปส่งหลานก็มีการเรียนฟรีมีการคมนาคมอยู่ในพื้นที่ เวลาเราจะออกไปทำงานก็มีงานที่คุณภาพ มีเงินเดือนที่เหมาะสม ไม่ต้องกลับมาหาพ่อแม่พี่น้องเฉพาะตอนสงกรานต์อย่างที่ผ่านมาอยู่ด้วยกัน ตอนกลางคืนก็กินข้าวด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว ไม่ต้องห่วง ว่าตกลงถ้าเราพลาดการทำงานของเราพลาดใครจะดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าใครจะดูแลลูกหลานเพราะรัฐบาลทำรัฐสวัสดิการไว้ให้หมดแล้ว เบี้ยผู้สูงอายุจากหกร้อยบาทจะเพิ่มเป็น สามพัน บาททันทีครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะรีดไขมันกองทัพเรือดำน้ำบ่ต้องซื้อแล้วเอามาลงทุนกับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานอย่างนี้มากบ่มากครับพี่น้อง ไปทำงาน กลัวตกงานไม่รู้จะเอาที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมลูกก็ไม่ต้องกังวล อายุศูนย์ถึงหกขวบ รัฐบาลก้าวไกลจะดูแล หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนต่อคนอย่างนี้มากบ่มากครับพี่น้อง อย่างนี้หมายถึงครอบครัวหนึ่งคนวัยกลางคนอย่างผมอายุสี่สิบสองมีพ่อแก่แม่เฒ่าต้องดูแลมีปู่ย่าต้องดูแลสมมติว่ามีอยู่สองคน สามพัน บวก สามพัน ก็กลายเป็น หกพัน บาท มีลูกอยู่สักคนสองคนถ้าสองคนก็ หนึ่งพันสองร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย เป็น สองพันสี่ร้อย บาท หกพัน บวก สองพันสี่ร้อย บาทก็กลายเป็น แปดพันสี่ร้อย บาทแต่อย่าเข้าใจผิด อันนี้ไม่ใช่ประชานิยม อันนี้ไม่ใช่กู้มาแจก อันนี้คือรีดไขมันอันนี้คือจัดกระดูกอันนี้คือเก็บภาษีคนรวยลดภาษีคนจน เอาเสนาพาณิชย์งบประมาณกองทัพรายได้ของกองทัพอาหารที่บริหารสนามกอล์ฟอยู่เจ็ดสิบสี่สนามกอล์ฟทั่วประเทศเอาเข้าระบบมาซะแล้วเลิกสักทีสร้างถนนหนทางทำป้ายสัมมนาเรามาลงทุนกับ มนุษย์เรามาลงทุนกับคนไทยเรามาลงทุนกับคนอุดรธานีไปด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็มาพัฒนาเศรษฐกิจ เมื่อวานใครโดนหวยกินบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวหวยกินเพราะพรรคก้าวไกลจะดูแล เอส เอ็ม อี ทั่วอุดรธานี ดูแลยังไงครับอันนี้เล่าให้ฟังเป็นนโยบายที่ได้มาจากรัฐบาลไต้หวัน สมัยก่อนเขาบอกว่าห้าสิบปีที่แล้ว พี่น้อง เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ขายไม่มีแต้มต่อไปสู้กับนายทุนเขาเลยรัฐบาลช่วยหน่อยทำยังไงดี รัฐบาลไต้หวันเขาก็บอกว่าถ้าจริตคนเอเชียแบบนี้ต้องหวยเท่านั้น หมายความว่าช็อปรายย่อยลุ้นเงินล้านต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องเลิกกินกาแฟของนายทุนกินร้านกาแฟของคนข้างบ้านครบห้าร้อยบาทได้หวยรัฐบาลหนึ่งใบอย่างนี้มักบ่มาครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันคนขายถ้าขายครบ ห้าพัน บาทเอาใบเสร็จไปแลกหวยได้อีกหนึ่งใบอย่างนี้คนขายดีบอดีครับพี่น้อง นี่คือแต้มต่อของ เอส เอ็ม อี ของเศรษฐกิจอีสานนอกจากนั้นเรายังต้องสร้างงานซ่อมประเทศ ปัญหาน้ำประปาดื่มไม่ได้ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าแพงอยากจะทำเสรีโซลาร์เซลล์การคมนาคมไม่มีอยากจะให้มีรถเมล์ไฟฟ้าอยู่ทั่วประเทศไทย ไอ้ปัญหาพวกนี้มันเป็นหาความเหลื่อมล้ำในประเทศ นายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องไม่ใช่สร้างโอกาสมาจากจุดแข็งของประเทศไทยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสร้างโอกาสจากจุดอ่อนของประเทศไทยด้วย นี่ไงครับวิธีการถอนคำสาปห้ามพัฒนาของพ่อแม่พี่น้องอีสาน นี่ไงครับการหยุดแช่แข็งชนบทไทย นี่ไงครับกระดุมเม็ดแรกที่ถ้าเราติดถูกเมื่อไหร่ประชาธิปไตยจะเบ่งบานทั่วประเทศไทย ที่ผมพูดอย่างนี้ขอบคุณมากครับ ชอบใจตบมือได้ชอบมือตบมือได้เอารอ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  โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเราพัฒนาอีสานได้ประชาธิปไตยทั่วประเทศไทยจะแบ่งบานหมายความว่าอย่างไง มีคำถามสสในรัฐสภาทั้งหมดมีอยู่ห้าร้อยคน เป็นคนอีสานอยู่กี่คน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก หนึ่งร้อยสามสิบสองคนครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสองคนคือหนึ่งในสามของผู้แทนราษฎรทั้งสภา ประชากรพี่น้องชาวอีสานก็หนึ่งในสามของประเทศไทย พื้นที่ของอีสานก็หนึ่งในสามของประเทศไทย แต่มันกลับตาลปัตรกันยังไงครับที่รายได้ของพี่น้องอีสานคือหนึ่งในสามของค่าเฉลี่ยของประเทศไทย มันเป็นไปได้ยังไงครับว่าหนี้สินในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นในอีสานสามเท่าของค่าเฉลี่ยของประเทศไทย สั้นๆเลยคืออยากจะทำแบบนี้ คืออยากจะให้คนจำนวนมากมีผู้แทนเป็นของตัวเองที่ยืนอยู่ตรงนี้และสามารถที่จะพูดแทนเป็นปากเป็นเสียงผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าสนับสนุนรัฐบาลเพื่อให้ ภาคอีสานเจริญกลับมาแค่ให้เท่ากับค่าเฉลี่ยประเทศไทยเท่านั้นเอง อันนี้คือความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนต่อไปครับพี่น้อง การเมืองดีแล้วเปลี่ยนจากพฤษภาธมิฬเปลี่ยนจากพฤษภาเลือดเป็นพฤษภาแห่งความหวังผ่านการเลือกตั้ง ปากท้องดีแล้วมีการต่อต่อสู้เพื่อพี่น้องชาว เอส เอ็ม อี ทลายทุนผูกขาดทำให้เศรษฐกิจระหว่างประเทศเศรษฐกิจชายแดนดีขึ้นต่อไปต้องมีอนาคต จะมีอนาคตได้มีวิธีเดียวเท่านั้นครับพี่น้องปลดล็อกท้องถิ่น ให้พี่น้องชาวอุดรเลือกผู้ว่าอุดรด้วยตัวของท่านเองอย่างนี้มากกว่ามากครับพี่น้อง เคยเจอผู้ว่าอุดรครั้งหนึ่งด้วยความเคารพท่านมีการพูดคุยกันเล็กน้อยในงบประมาณ ได้ข่าวมาว่าถ้าจำไม่ผิดท่านเป็นคนชลบุรี ถ้าโดยค่าเฉลี่ยแล้วท่านคงเป็นผู้ว่าอยู่ประมาณปีครึ่งแล้วท่านก็คงจะไปที่อื่นต่อ ทำไมต้องรอให้กรุงเทพมหานครมาบอกว่าอุดรควรจะพัฒนาอะไรไม่พัฒนาอะไรครับพี่น้อง แล้วขอถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตสส ขอทำหน้าที่สสสักเล็กน้อยว่าภาษีของพี่น้องชาวอุดรเอามาทำอะไรให้พี่น้องอุดรฟังบ้างเดี๋ยวขออ่านโพยสักเล็กน้อยครับพี่น้อง ห้ามบูลลี่ว่าสายตายาวนะ อ่ะสี่สิบสองแล้วสายตาก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บูลลี่ผมระวังกระทบไปหาปิยปิยบุตรแสงกนกกุลนะ แกอายุมากกว่าผมสองปี อย่าบูลลี่อายุผมนะเดี๋ยวกระทบไปถึง เป็นที่ปรึกษานายกอยู่ไม่นานไปหาเสียงให้พรรคอื่นสินั่น <laughs> แล้วคุยกันหน่อย เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องชาวอุดรธานีศักยภาพของอุดรธานีคือเรื่องของการท่องเที่ยว มีทั้งเรื่องธรรมะ มีทั้งเรื่องธรรมชาติมีทั้งเรื่องวัฒนธรรมพ่อแม่พี่น้องรู้ไหมว่าการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งงบมาที่อุดรธานีกี่บาท ศูนย์บาท ศักยภาพการท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นมาสูงบาทอ้าวไม่ใช่อาจจะไม่อยู่ที่กระทรวงไปอยู่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือเปล่าพิธาไปเช็คมาให้แล้วอยู่ที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ศูนย์บาท การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจไหม ปีหนึ่งสองแสนกว่าล้านนะครับ พ่อแม่พี่น้องสภาหอการค้าสภาอุดรธานีฟังไว้ ไมซ์ในอุดรธานีนี่มาเป็นอันดับแปดของประเทศไทยปีหนึ่งทำรายได้เข้าประเทศกว่าสองแสนล้านมีงบไมซ์ส่งลงมาจากส่วนกลางกรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดสอง ล้านบาท จากสองแสนล้านเราเป็นอันดับแปดมีงบส่งมาให้เราจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดสอง ล้านบาท มันเป็นไปได้ยังไง หรือจะบอกว่าอุดรธานีเป้าหมายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์อีสานสองห้าสี่ สองห้าเจ็ดสี่คือศูนย์กลางโลจิสติกส์ อีกหน่อยเราต้องเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าการเกษตร กรมกระทรวงคมนาคมให้งบประมาณมา หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทจาก หนึ่งแสน เก้าหมื่น ล้านบาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลงมาที่อุดรธานี อันนี้คือเหตุผลครับว่าจะให้เราไปถึงวิสัยทัศน์ สองห้าเจ็ดสี่ อีสานได้ ต้องมีการเมืองดี มีปากท้องดี มีอนาคตการกระจายอำนาจออก และนี่ก็คือความตั้งใจของพรรคก้าวไกล แต่อยากจะบอกพี่น้องว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังอีกยาวไกลครับ ไม่ง่ายแน่นอน แต่เรามาไกลเกินกว่าที่เราจะยอมแพ้แล้วพี่น้อง คนที่เขาไม่เข้าใจ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคก้าวไกลไม่มีสิทธิ์ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของผม แต่เป็นการต่อสู้ของพวกเราทุกคน สิบสี่ พฤษภาคมนี้ขอให้พี่น้องอุดรธานีพี่น้องอีสาน ร่วมสามัคคีการร่วมใจเข้าคูหากาพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายกาพรรคก้าวไกลแบบไม่ต้องลังเล กาพรรคก้าวไกลแบบไม่ต้องแบ่งใจให้คนอื่นให้อุดรธานีไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตอยู่ดีมีแฮกับพี่น้องประเจบจรเดอร์แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ
เอาละครับต่อจากนี้ไปเวลาของพี่น้องประชาชนที่อยากจะสัมผัสนะครับทั้งว่าที่ผู้สมัครและว่าที่นายกของพวกเราเอาพวกเราครับเคารพกับพี่น้องประชาชนชาวอุดรหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับ เดี๋ยวนะครับ แล้วถอยถอยสักนิดนึงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้เราได้ร่วมจับมือยืนยันนะครับกับพี่น้องชาวอุดรในรอบนี้ด้วยนะครับ นี่คือขุนพลของอุดรธานีกับสนามเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้พี่น้องชาวอุดรเลือกไม่เลือก เอาไม่เอา เอาพรรคไหน เอาพรรคไหน ขอบคุณครับ ที่สุดของเวทีในวันนี้ครับขอบคุณพี่น้องชาวอุดรธานีทั้งสิบเขต ที่ได้ร่วมฟังปราศัย นะครับ โอเคนะครับผู้สมัครนะครับสามารถลงไปหาพี่น้องได้เลยนะครับ ส่วนหัวหน้าพรรคนะครับคุณพิธานะครับก็ยังคงจะให้เวลากับพี่น้องชาวอุดร ในการถ่ายรูปนะครับในการสัมผัส นะครับนี่คือความมั่นใจของเรา นี่คือบุคลากรนะครับที่พวกเราได้นำเสนอกับพี่น้องชาวอุดรในวันนี้ จากนี้ไปเหลือเวลาอีกเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดวัน นะครับยี่สิบเจ็ดวันนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ ตรวจสอบนะครับ ว่าตัวเองอยู่หน่วยไหน และสำคัญที่สุด นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ มีบัตรสองใบ บัตรแรกเลือกผู้แทนเขต เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ทางผู้สมัครนะครับได้จัดแถวถ่ายรูปนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ลงไปพบกับพี่น้องประชาชนเลยนะครับ รบกวนถ่ายรูปนะครับแบบรวมก่อนนะครับ ถ่ายรูปรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับถ่ายรูปรวมแป๊บนึงครับป่าร่วมนะ เดี๋ยวรอหัวหน้าดื่มน้ำนิดนึงครับเมื่อกี้ใช้พลังงานไปเยอะ นะครับวันนี้ครับ
เราคือคนที่เส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
เอางี้ครับเอางี้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้สับสนนะครับเดี๋ยวพวกเราไปขึ้นฝั่งนู้นไหมครับขึ้นถ่ายแล้วก็ลงด้านล่างนี้ อ่ะโอเคนะครับค่อยๆทยอยขึ้นมานะครับค่อยๆทยอยขึ้นมานะครับ ทีมงานทีมงานที่จัดสรรนะครับดูแล้วเนี่ยนะพี่น้องน่าจะรอถ่ายรูปพวกเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกือบทั้งเวที โอเคครับเดี๋ยวทีมสตาฟช่วยช่วยช่วยค่อยๆปล่อยขึ้นมานะครับ ส่วนผู้สมัครนะครับก็สามารถลงไปพบกับพี่น้อง แต่ละเขตได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาวอุดรธานีเป็นอย่างยิ่งสำหรับ เวทีที่มีความอบอุ่นในวันนี้นะครับซึ่งพวกเราก็คาดหวังอยู่แล้วนะครับว่าเวทีปราศัยเปิดตัว ซึ่งอาจจะบอกได้ว่าเป็นจังหวัดสุดท้ายของอีสานก็ว่าได้เพราะเราเหลือเวลานะครับอีกเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้น นะครับอีกยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเรายังคงอยู่นะครับให้พี่น้องได้ถ่ายรูป นะครับจนกว่าพี่น้องจะเดินทางกลับนะครับ ฝากทีมงานสตาฟช่วยดูแลด้วยครับ และท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดในวันนี้ครับจากทีมงานพรรคก้าวไกลและทีมงานผู้จัดงานขอขอบคุณทีมสตาฟทุกคนนะครับไม่ว่าฝ่ายเครื่องเสียงฝ่ายเวทีนะครับที่ได้จัดสรรทุกอย่างจนเป็นที่เรียบร้อย อาจารย์ปิยบุตรนะครับอาจารย์ปิยบุตรครับทีมงานเรียกร้องให้ขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์ปิยบุตรนะครับ ช่วยรบกวนอาจารย์สละเวลาขึ้นมา อ๋ออาจารย์อยู่ข้างล่างนะครับอาจารย์อยู่ข้างล่างนะครับ อาจารย์ป๊อกอยู่ล่างนะครับอาจารย์ปิยบุตรอยู่ฝั่งโน้นนะครับ พวกเราสามารถกระจายไปถ่ายรูปกับอาจารย์ป๊อกก่อนได้นะครับอยู่ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือของเวทีนะครับ อาจารย์ปิยบุตรอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวทางทีมผู้สมัครนะครับเดี๋ยวพยายามลบลบ ให้ทางให้ทางสมาชิกนะครับหรือว่าพี่น้องได้ถ่ายรูปร่วมก่อนนะครับ ขอเป็นทางทีมพี่น้องได้ถ่ายรูปร่วมก่อนนะครับทีมผู้สมัครและทีมสตาฟนะครับเอาไว้ตอนท้ายๆนะครับ เห็น คลื่นมหาชนนะครับเห็นการตอบรับของพี่น้องชาวอุดรธานีในครั้งนี้แล้วนะครับนอกจาก